เป็นคนบอกเขา
เออเป็นคนบอกเขาลืมเอาลงมาเอง
อ่าพี่โยนมาให้ตรงหินเกียนนะ
ศพตะกี้มีไนท์
เข้าบ้านแดงหนึ่งตัวหนึ่งนะ
ไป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 ตรงหินเกียนนะเวฟหินเกียนมีไนท์อยู่
ผมเอาแล้วพี่อยู่หลังพี่เนี่ย
สไนด์สามเขาบอกเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ดันดันดันเข้าบ้านฟาร์มให้หมดเลยนะฟังโก้หน่อยดันดันชิดบ้านฟาร์มให้หมดเลยไม่ต้องอยู่กลางถนนดันชิดบ้านฟาร์มให้หมดเลยอย่าให้เห็นว่า
โอ้มันมันมัน
ใจเย็นนะเว้ยเดี๋ยว
เฮียโก้แกจัด
ใครอยู่บนเขาอ่ะ
ใครยิง
ผมผมผม
พยายามอย่าเปิดจุดนะเว้ยอย่าเปิดจุดเคลียร์ผีเคลียร์มีดเอา
เฮ้ยมีตัวหน้าเราตัวนึงน่ะ
ตรงไหน
วิ่งเข้าไอ้นี่เรารั้วแมคโครแล้วพี่
อ่า
โก้อย่าไปคนเดียวดิโก้มึงทนายนะเว้ยเพื่อน
ไม่เอาเพื่อน
บ้านสามโก้มึงทนายนะเว้ยเพื่อนไม่ใช่โกนมึงรู้ยัง
ฟังนะฟังนะเดี๋ยวเราจะยัดบ้านสองนะ
สไนก็ปืนเหมือนกัน
อ่ะล็อกเพื่อนล็อกไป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 
โดดเข้าหลังไฟตัวนะ
อ่า
ในบนบ้านสามเดี๋ยวยิงกันเองนะระวังมาอยู่ด้วยแล้ว
ไปหลังไฟคนนึงอ่ะจะรถไปหลังไฟช่วยเพื่อนหน่อยดิไปไป
เคลียร์บ้านสองด้วยเคลียร์บ้านสองด้วยหลังไฟมีใช่ป่ะ
จะอยู่ต้นไม้ข้างหลังรั้วนู่น
มันมาบ้านหนึ่งแล้ว
บ้านสองเคลียร์บ้านสองเคลียร์อะไรเป้าพี่
แตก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 
โหขอบคุณพี่นุ๊กวิ่งเหี้ยโดนผีตก
อ้าว
โอ้
ฟิกมันอยู่ป่า
ใครแตกใครแตก
วิทย์เอง
อ้าววิตายเหรอ
โหเมื่อกี้เหลือ
เอ้ยมันยืนอยู่อ่ะ
เหลือ ติ่งเลยพี่
สไนสไนไปไหน
หล่อเลยอ่ะ
เหลือติ่งเลยอ่ะปั๊มไม่ทัน
ตรงไหนอีก
วิทย์รีบเกิดมาเลยนะ
วูวิ่งอยู่ในป่าสองตัวพี่
โอเคยึดบ้านหนึ่งเลย
วิทย์เล่นอะไรอ่ะเล่นกลหรือสไน
พี่วิทย์กำลังจะโดดขึ้นกล่องเลย
โอ้ผมโดด
ใครยิงไงไม่วะ ใครยิงไงไม่
เลย
เซ็งว่ะ
น่าแถวโรงพยาบาล
นู่นนู่นห้องน้ำห้องน้ำพี่
ติ๊กอะ
ห้องน้ำไหน
แตกแตก
โอ้โหแม่งเอาหัวมาบังโก้อะโก้ไม่กล้ายิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุมหลังบ้านสองกันด้วยใจเย็น
ป่าในป่าตำรวจวิ่งละ
ห้องน้ำตำรวจนะ
ใช่ใช่เห็นแล้ว
เซิร์ฟอะไรครับ
เซิร์ฟเก้าห้า
อยู่หลังต้นไม้นะอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้เลย
เฮ้ยมีคนหลังโรงพยาบาล
อ้อมอ้อมขวาไปโก้ล็อกไฟให้อ้อมขวาไป
หลังโรงพยาบาลครับผมจุดโดดไฟเพื่อน
เฮ้ยแคนนี้
จุดโดดไฟฮะ
กูรูดสไนได้แต่กูไม่ได้
ฝั่งหลังโรงพยาบาลเหรอพี่
เฮ้ยแคนนี้นี่หว่าพี่พี่เบิร์ดที่ผมรูดสไนได้แต่เก็บไม่ได้
คนเดินอยู่
แคนใหญ่ นุกคุมไว้นะ ห้องน้ำใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยยิงอยู่เนี่ยข้างโรงพยาบาลอ่ะ
คุมไว้พี่คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน
อยู่บ้านแดงสองอ่ะขึ้นหลังคาแล้ว
พี่
พี่ถังขยะหน้าผมเนี่ยใครอยู่บนตำรวจนะครับ
เต็มเลยเต็มเลยพี่เต็มเลย
พี่เบิร์ดหน้าผมเนี่ยถังขยะอย่างเนี้ย
ถังขยะตำรวจเหรอ
ไออยู่บ้านแดงสองหลังบ้านแดง
ไหนวะไม่เห็นว่ะ
ดินแล้ว
โอ้ยบานเลย
โอ้ยพี่ไม่เห็นจริงๆโทษทีว่ะ
เยอะจริงพี่เยอะจริง
ตึกส้มมาตึกส้มมาเยอะ
ของคุณของคุณหลังไฟหน่อยเร็วของ
ฟังนะฟังนะมายึดตำรวจให้อยู่เร็วมายึดตำรวจให้อยู่
ตำรวจยึดไฟยึดไฟด้วย
เร็วเร็ว พวกที่อยู่บ้านสองเข้าไปยึดไฟให้หมดเลยเร็ว
เนี่ยหลังตึก เลยพี่เป็นสิบเลย
เออฟังนะฟังฟังยึดตำรวจยึดไฟให้อยู่
พี่ผมโดนชาร์จโดนชาร์จ
ตอนไหนโดนอยู่ตรงไหน
บ้านแดงพี่บนบ้านแดงผมล็อกผมอยู่
บ้านแดงไหน
อย่าหันไปยิงหมดดีอย่าหันไปยิงหมดดีฟังหน่อยส้มด้วย
หมดไม่ต้องไปหมดสไนสไนแตกเหรอเมื่อกี้
ไม่แตกพี่ไม่แตกผมล็อกหลบ
โอเค
เอ้ยอาม
โรงพยาบาลมีวิทย์ วิทย์ข้างโรงพยาบาลมี
ไป หนึ่งไปสอง
ไอ้เบสเบส
สวย
เบสมึงหลังไฟไปนะเดี๋ยวกูอยู่กับมึงอ่ะ
ชิดรั้วส้มมีชิดรั้วส้มมีตัวหนึ่ง
เคลียร์ผีหน่อยวิทย์
ฟังนะ
หน้าไฟดิหลังไฟไปหน้าไฟดิหลังไฟไปหน้าไฟดิ แตกสาม
สวย
ตามตาม ตาม ตามเราให้อยู่นะเว้ยสองคนอ่ะ
เฮ้ยหลังไฟนะใครใครหน้าไฟอ่ะดันดันมายิงรั้วส้ม
เก็บซีแม็กไว้ไหม
ใครใครอยู่หน้าไฟดันดันไปนู่น
ดิฟังดิฟังโก้หน่อยเออดัน
เล็ก
ดันไม่ได้พี่แม่งอยู่ข้างข้างรั้วส้มเอ้ย
ไปก็นั่นแหละก็โผล่โผล่ออกไปยิงดิ
เออต้องต้องอยู่ market เล็กอ่ะ
ได้ปะแท็กซี่
เฮ้ยพี่จำไว้นะพี่แคนนี้เขาเล่น วี เอส เขาไม่เล่น เอ พี อันนี้เขาเล่น วี เอส เขาไม่เล่น เอ พี
โรงพยาบาลมึงไว้พี่นุก
ไอ้นุกในซอกในซอกบ้านอ่ะ
ซอกบ้านอะไร
ตัว
รถคว่ำตัวหนึ่งนะ
ปอมึงลงมาทำไมปอ
ให้เดี๋ยวกูยิงให้แป๊บนึง เฮ้ยมีคนเดินข้าง market สอนเสียงเพื่อนเดินว่ะเฮียจะโดดก็โดดมาเร็ว
แต่ผมไปชิดรั้วรั้วตึกส้มได้นะผมชิดแล้วนะ
เออ
เรือตึกส้มมีตัวหนึ่งระวังระวังเชียว
market เล็กแล้ว
ระวังแตกแตกแตก
สวย
ไอพี่นายแตกบ้านหนึ่งพี่แม่งดิสมา
ไอ้โอ้แล้วมึงไปอยู่อะไรคนเดียววะ
สวย
ไปอยู่อย่าไปอยู่คนเดียว
แต่ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูให้ทนายเพื่อนผม
โก้โก้กูเก็บบังเกอร์มึงมาใช้
เออเก็บเลยเก็บเลย
พี่มันดันไปหลัง market เล็กแล้วครับ
มามาเดี๋ยวพี่เล่นให้เดี๋ยวพี่เล่นให้ก่อน
เร็วคุม
ผมเก็บทนายเพื่อนผมก่อนแป๊บนึง
อยู่กับพี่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 
เคเคใช้ไปก่อนนะ
แม็กมาแม็กมาแม็กอยู่ไหนเวฟเวฟเวฟ
มานี่
ข้าง market เล็กชื่ออะไร
อยาก
เก็บเลยใช่ไหมเก็บเลยเก็บเลยใช่เปล่า
ตนายอยู่ไหน
แล้วเก็บแล้วกับ
ฟังฟังโก้นะฟังโก้ฟังโก้อย่าพูดอย่าพูด ใครรัวส้มอ่ะฟังโก้เดี๋ยวเพิ่งใครรัวส้มใครรัวส้มดันไปชิดดันไปชิดตึกส้มไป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 หลัง ให้หลังรถคว่ำมีตัวหนึ่งระวัง
หลังรถคว่ำมีตัวนะ
อ่าหลังรถคว่ำมีตัวหนึ่งแล้วก็พวกพวกใครใครอยู่ market อ้อมไปอ้อมไปหลัง market
เดี๋ยวก่อนใครว่าที่สาม
พี่เบนอ้อม market กันพี่เบน
อ๋อฟังนะ ยิงรอดคือว่าเนี่ยยิงยิงรอดเนี่ยรอดรถอ่ะ
อ่าโอเค
มันขยับอ่ะ
พี่ผมขึ้นหลังผมขึ้นบนตำรวจได้ปะ
ตำรวจมีสี่แล้วตอนเนี้ย
ไม่ไม่สไนสไน
อ่าอ่า
เฮ้ยแตกพี่แตกว่ะหลัง market
ตรงไหน
มีตัวดักอยู่
ไอ้หลังตึกส้มหลังตึกส้มมีคนนึง
หลัง market เล็กมันมีตัวดักอยู่พี่เต็มเลยมั้ง
วิ่งดิวิ่งดิ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมลงไปเอาของก่อน
พี่เบนใช้อะไร
ซิกซิก
ผมดิสในบ้าน
แต่ห้าแต่ห้าแต่หก
ไปเอาของก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
แต่หกแต่หก
แตกเหมือนกันหมดพี่
ต่าง market มี
ผมแม่งยิงทะลุรั้วเลย
ฟังไอ้คนคนที่อยู่ตรงตรงรถอ่ะใครวะที่รถไอ้เนี่ยรถกว้างอ่ะอ๋อโก้เหรอ
ไม่ใช่ไม่โก
เฮ้ยพี่โดนโดน
พี่หลัง market เล็กไม่มีใครคุมว่ามีผมมีสองคนนะ
แตกผมแตก
น้อย market เล็กไม่ต้องดัน market เล็กดันไว้ ดันไว้ก็พอ
มันต้องไม่
ไม่ได้ตายแล้ว
มันต้องมันต้องโยกขวาไปไปคุมไปคุมให้โก้คนนึง คนอ่ะไปคุมไฟสองคนนี้ไป
มามามาคุมไฟสองคนเร็ว
ไปไปคุมไฟสองคนไป
ไปปั๊มหลัง
เริ่มอย่างกระเจ้า เริ่มอย่างกระเจ้า
ๆไปฟังโก้นะฟังโก้นะตึกส้มอ่ะใครเข้าหลังตึกส้มอ่ะรุ่นมาดิ
เริ่ม
ใครใครใครอยู่กับโก้เนี่ยไปไปดูหน้าไฟหน่อยไปดูหน้าไฟหน่อย
เก้าห้าไปเก้าห้า
เฮ้ยเมื่อกี้สไนใครแตกนะมาอยู่บนตำรวจนะ
อามอามยามยาม
แตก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 เจ็ดแตกเจ็ดแตกเจ็ด
รอให้ รอให้ยิงเลย
ดูดีนะเจอภาพผิดคนเลยนะเนี่ย
แล้วก็อยู่หลัง market เล็กมีนะอยู่หลัง market มีเชียร์
เฮ้ยบ้านแดง
เฮ้ยใครใครอยู่ไอ้ อี เอ็กซ์ สิบอะอาร์ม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 ดูหลังไว้ดิอาร์มดูหลังไว้ดูหลังไว้ดีแล้ว
เฮ้ยพี่
ดูทางสามแยกไว้
บ้านขาวเข้าบ้านขาวเข้าบ้านขาวเข้าบ้านขาวแดงสองเข้า
ไหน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 
ทำไมนะเว้ยทำไม
เดี๋ยวเราเดินไป
มีคนเกิดจุดรถดรอปเว้ยสแกนพี่เฮ้ยใครเกิดจุดรถดรอปอ่ะมีคนเกิดข้างหน้าครับ
โอเค
พี่เวฟว่าตอนไหนอาร์มหน่อยพี่เวฟ
แป๊บแป๊บแป๊บดูคนให้อยู่แป๊บนึง
เอ๊ะพี่เบิร์ด
ว่า
เราต้องเลิกเราต้องเริ่มทำแล้วนะแล้วก็เพราะว่า มันเซิร์ฟมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอาจจะโดนล้อมหลังก็ได้
เฮ้ยพี่มันดันมาตึกส้มเป็นนอนเป็นนอน
แคมป์เอาแคมป์เอาเข้าใจป่ะแคมป์เอา
แคมป์เอาเฮียมันดูมันดันมาเทตรงกูดิ
ไหนวะ
ตัวเลยทางด้านด้านนอก
ใครมีไนท์อีกบ้างวะ
พี่เบนซ์มันอยู่หน้าผม
ไม่มีใครเลี้ยงให้กูเลย
เฮ้ยไปบ้านฟาร์มมันนะ
เลี้ยงกันพูดบอกตำแหน่งก็พอแล้ว
พี่เบนซ์อยู่หน้าผมสองตัวแล้วก็หลังตึกส้มอีก
อย่าให้จุดเสียก็พอนะเว้ย
จุดเสียอยู่ไหน
ถ้ามันทนไม่ไหวมันต้องดันเข้ามาเองอะแหละหน้าไฟดูหลัง market ดีๆนะ
เฮ้ยใครมี night vision เยอะบ้างใครมี night vision อีกบ้างสีมี night บ้างสี
เฮ้ยเนี่ยบ้านเนี่ย
ไหนไม่มีแล้วพี่
ตัวชื่อตัวบีอ่ะ
เฮ้ย
ปอปอ
อยู่บ้านฟ้าเฮ้ยพี่มันโดดเข้าหมดแล้วมันแตกอ่ะ
มามาดัน
เฮ้ยมันเข้ามา
ไม่มีใครเล่นโดดเลยเหรอฮัลโหล
ติ๊กแตก
ว่าว่า
นายกี่กระบอกเนี่ยเล่นจุดโดดหน่อยดิ
จุดโดดไหน
ติ๊กแตกแล้วครับติ๊กแตกแล้ว
โอ้โหปวดหัวที่หาย
นะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ว่า
ไม่มั่นใจว่ะพี่เขาจะเป็น snipe เมื่อกี้
จุดโดดไหน
จุดโดดจุดโดดหลังตึกส้มพี่เป็นสิบเลย
จุดโดดตึกส้ม snipe คุมดิ
พี่เอได้คุมดิปอ
โอ้โหพี่เบนซ์สองห้าเอาอะ
เฮ้ย
ไม่มีใครมาช่วยเลย
แม่งคมจริงว่ะพี่สองห้าสี่เก้า
เออ
กันหลัดเฮ้ยหน้าโรงพยาบาลแตก
แป๊บนะผมมากินข้าวแป๊บ
User disconnected from your channel.
ใครอยู่หลัง market มั่ง
ผมผมผมอยู่เนี่ย
มันมี วี เอส ด้วยนะเว้ยมันมี วี เอส ด้วย
ติ๊กติ๊กผมอยู่หลังหลัง
มันมี วี เอส ด้วยนะ
ส้มแตกติ๊กแตก
มีเอสด้วยเหรอ
หลังไหนนะ
มันมี วี เอส
มืดแล้วอ่ะ
เอาป่าตำรวจหน่อยป่าตำรวจหน่อย